ปฏิเสธการเข้าถึง
I can't open it.
เปิดไม่ ได้
You'll need to find security credentials.
ไหนต้องหาอะไรยืนยัน
Look around for any dead guards nearby.
หาตาม ศพแถวนั้นดู ค้นหาศพของยาม อ๋อ นอนแอ่งแมงอยู่คนเดียว
Found one.
นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง
Use your shiv to dig out their implant.
ใช้มีดแงะเครื่องที่คอเขาออก
You don't have a choice.
อะไรนะ ไม่มีทางเลือก
It's the only way through that door.
เป็นวิธีเดียว
Oh, what a mess.
ให้ตายเถอะ
You do what you gotta do in here. This place has a way of changing you.
โอเค ได้ละ ปิดไปเลย ตามหาเขตการแพทย์อะไรวะนะ เฮ้ย เอาก็นึกว่าเก็บได้เห็นมันเรืองแสงเมื่อกี้ ไม่ใช่นะครับ เสียงอะไรวะ เฮ้ย โดนขังเข้ามา อุ้ยอีเหี้ย มาดิ เรียบร้อย โอเค พลังชีวิต โอเค มันต้องงี้ดิวะ เดี๋ยวนะ มีสองทาง ไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้นั่นคนนะครับ ไม่ใช่ผี เฮ้ยเย้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย แดงเลย ต้องใช้เลยครับ พยาบาล โอเค เต็มแม็ก ไม่มีให้เก็บเลยเหรอแถวนี้ โอ้ไม่เต็มหลอดดีเลย มีอะไรข้างหลังนั่นหรือเปล่าวะเนี่ย ทำเสมือนจะมีอะไรโผล่มาเลย
I'm in medical.
ฉันอยู่ที่ เขตพยาบาล
Keep going to the back exit. I'll contact you there.
หาทางออกด้านหลังเลย โอเคหาทางออกด้านหลัง อันนี้อะไรไม่รู้มันให้เก็บก็เก็บไปนะครับ ปิดไปเลย เขตพยาบาลมันต้องมียาดิวะ อ่ะมีกล่องอยู่ครับ จะมีอะไรมาโดดงาบคอกันแล้วกัน เฮ้ยเหี้ยเด้ง โอเค ได้แต่กระสุนมา ไม่ได้ยาเลย อยากได้ยาตอนเนี้ย คัตซีน ไอ้ถุงมือคล้ายๆไอ้นั่นนี่หว่า ที่มันไอ้ควบคุมไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะแรงโน้ม ถ่วงเหรอ
Found one of those gloves that Captain Ferris had.
เจ ถุงมือแบบที่กัปตันฟาริสมี
That's a grip. Bastard guards love to use it on us inmates.
ถุงมือ นั่น
Yeah,
โอเค
I remember.
But it's good.
ใส่ละ
It works on all sorts of things too. Go on, give it a go.
Will do.
LT แล้วกด A โอเค เหี้ยตกใจหมดไอ้แซ่บ
What's going on? We don't know. Just hold him. I'll get another sedative. Hurry. We've got prisoners headed this way.
เอ๊ะทางนั้น อะไรอีกวะ โอเคมันสอนใช้ ตายซะ ไอ้เปลี่ยนเอ้ย โอ้ไม่ได้ยาด้วย โอ้โหตายอีกแล้ว ยาไม่เหลือแล้วไงประเด็น
Hold him down! I'm trying! What's going on? We don't know. Just hold him! I'll get another sedative. Hurry! We've got prisoners headed this way.
นี่ไง จิงขา มาดีอ้วน ตายยัง แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มี2ตัวเฉย งง <laughs> ทำไมเมื่อกี้ตอนผมตายมันมี2ตัววะ แบตเตอรี่ GRP เครดิต อันนี้อะไร กระสุน โอเค พยาบาลสวย ได้มาแค่3อันเองกระสุน
Unit online.
เอาอะไรดีวะ หรือผมจะไปเน้นที่กระบองตีใกล้ดี หลังจากป้องกันการโจมตีจะสามารถโจมตีสวนกลับ ไปยังส่วนล่างของศัตรูและทำให้ศัตรูช้าลง แต่เงินไม่พอนะครับ เงินแล้วไม่พอว่ะตอนนี้ หาจากไหนดีอ่ะ แถวนี้ก็ไม่มีละ กล่องพยาบาลสวยเลย ไปทางไหนต่อวะเนี่ย อันนี้ทางเดิม ซ่อมบำรุง
Oh, God.
เลือดแม่งเจคอบ
Jacob! You made it!
นายทำได้
I'm gonna open up the maintenance elevator.
ฉัน จะเปิด ลิฟต์ ซ่อมบำรุงแล้วนายขึ้นมาที่นี่
That'll get you up here, yeah?
ตามหาลิฟต์ หลอนๆวะตรงนี้ อันนี้อะไรวะ ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม อุ้ย กล่องอะไร เปิดไม่ได้ อ่ะ ได้นี่ว่ะ โอเค กระทืบได้ ได้เข็มมาหนึ่ง อันนี้ได้ปะ อันนี้กระทืบไม่ได้ ต้องรอดไปนี่สินะ
Looks like it's busted.
Get inside. I can drive it from here.
You sure about that?
Gonna lower you down nice and easy.
หนุ่มดวนก็เฮียแล้วครับ
Brakes don't look too good.
เบรกนี่ดูเหมือนไม่ดีเลยนะ
Elias!
เอเลียส
I'm trying. One of the motors shorted out when I transferred power.
พยายามอยู่ มอเตอร์ พัง
Stop the cab! Stop it! Elias!
The system's not responding. You've got to do it manually.
Wait, what? How?
ต้อง ลงมือเองอีก
Just jam something into the brake.
เอาอะไรก็ได้ยัดใส่เบรก
Hurry!
Come on, you son of a bitch!
ลงมาอย่างลึกเลยเย็ดเข้
Jacob, you still with me?
Yeah, barely.
I need to figure out why this system's acting up. Reset the power down there and get to the other elevator. You're nearly here.
ต้องไปรีเซ็ต
Another elevator.
ลิฟต์อีกตัว โอ้โห
Can't wait.
อุ้ย เคตั้งตัวไม่ทันเลย สัตว์แม่งเหมือนรูตูดเลยเหี้ย นี่แหละเหตุผลที่ผมกระทืบพวกนี้ อ้าวชิบหาย ไม่อยากยิง เปลืองกระสุนครับ โอเค กระทืบหน่อย มีอะไรให้ปะ โอเค11เครดิต ขอสำรวจด้วย ตรงนี้มีอะไรให้หยิบ ต้องหาฟิวมาใส่ ขึ้นไปทางนี้ เอาอีกละ ตายซะเปรต เอายิงผมไม่รู้จะป้องกันอีตัวนี้ยังไงเนี่ย มันพุ่งมา คือจะยิงก็ไม่รู้จะยิงทันปะ ยาเหลือเท่าไหร่ เหลือ2ใช้ไปเลยนึง เผื่อโดนกัดคออีก <laughs> เผื่อโดนกัดคออีก ตายสิเปลี่ยน ต้องหลบให้เป็นครับ ให้เท่าไหร่11เครดิต อันนี้หรือเปล่าวะ กูยิงก่อนเลย เผื่อโดนกัดคอผมอีก อย่างน้อยก็ได้กระสุนแล้ววะ ไปไม่ได้ทั้งนี้ ไม่ได้ อ๋อทางนี้ ทางเดิมป่ะวะ ต้องไปทางไหน ทางนี้เหรอ ต้องย่องเลยครับ เฮ้ย กะ แบตหมดพอดี เอาวัด จะตายเอา เฮ้ย เห็นด้วยเหรอ กระสุนผมหมด ต้องหลบ ต้องหลบแล้วตี ต้องหลบแล้วตี ขอฮิวหน่อยได้ปะ ไม่ได้ โคตรเหนื่อยเลยจังหวะนี้ ไม่ได้โอ้โหไม่บวกก็ไม่ได้นะเมื่อกี้ อีกตัวอยู่ไหนวะ ตรงนี้ โอเค ได้เลื่อนมา35เสียงอะไรอีกวะ สำรวจแถวนี้กัน ต้องไปทางนี้แหละ ล็อกนะครับ ต้องมีฟิว หาจากไหนวะ นี่ไม่ใช่ อ่ะเนี่ยเจอละฟิวประตู ไปหาเอเลียส กระสุนหมดแล้วตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนผมได้กระสุนมาโอเคมีอยู่ ตอนนี้มี6 นัดถ้วนๆครับ ผมใช้จอยยิงไม่เก่งด้วยดิ โอเคไม่มีอะไรให้เก็บ ไป ประตูจะเปิดทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ปะ เล็งรอเลย
Look at the size of that thing.
ไม่น่าจะใช่ โคตรใหญ่
Elias, I'm in the elevator. I see the shoe.
อยู่ในลิฟต์แล้ว
Elias, you there?
เอเลียสอยู่ไหม เอเลียสเงียบไปละ
Elias, can you hear me?
เอเลียสไม่ตอบครับ
Sorry for not responding. This thing's found a way inside here. Really tearing up the place.
Can we still get to the shoe?
Yeah, but it's on emergency power, so I'll need to stay here and run a manual override. Don't worry. I can get you over there. I'm activating the gondola right now. It'll carry you across.
โอเคใช้กระเช้าไปที่ชูเอเลียสจะคอย control อยู่ที่นี่นะครับ ไหนอะต้องลงไปอีกเหรอ น่าจะนี่แหละ
The choice is yours.
อ๋ออันนี้อัปเกรดปืนนี่มา มีอะไรให้ขาย ขายได้กี่บาทเองวะเนี่ย อัปเดตถุงมือเพิ่มความจุพลังงานแบตเตอรี่ แต่ว่า เงินเราไม่พอนะครับ ไม่พอว่ะ ไม่มีอะไรให้อัปเกรดอะตรงนั้น
No time to waste, Jacob.
ไปไหนอะ ตรงนี้ โอ้โห รอ ต้อนรับ
It's full of those things.
โอ้ย กระสุนหมด
Right. You need to find a way To turn the power back on in there.
ตายไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเรียบร้อยกระทืบหน่อยเครดิต6ตัวนี้เครดิตกระสุนไอ้ไม่ใช่กระสุนเมื่อกี้ผมไม่ได้กระสุนมาวะกระสุนไม่มีเลยครับอันนี้ใช้กับอะไรชาร์จตัวนี้เหรออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แบตเตอรี่แล้วผมจะดูแบตตรงนี้ยังไงต้องดูตรงที่ข้อมืออย่างเดียวใช่ปะโอเคพยาบาลเอาออกมาน่าจะต้องใช้เลยดูทรงข้างบนครับนี่ไง2อันพอดีเฮ้ยได้ยามาเยอะเลยว่ะขอใช้ไปเลยอันหนึ่งแปลกๆนะให้ยามาเยอะขนาดนี้กระซวกใส่ไปโอ้ย
The door won't open until the power finishes cycling up. Get ready for a fight.
มาดิไอสัตว์เอ้ยอะไรอ่ะจะมาหยุดอย่างนี้ได้ไงแล้วแม่กระสุนหมดพี่อ้วนอีกแล้ว แม่งเอ้ย ขอพักยกหน่อยเถอะ โอเคอย่างนี้ได้พลังชีวิต ผมต้องใช้ ยาละ เฮ้ยแม่งออกมาจาก ฝั่งนู้น กันได้เหรอ กันได้เหรอกันได้เหรอกันได้เหรอ มาดิซาด มาดิไอ้ซาด อะไรเล่าอะไรเล่า ทืบ ได้เครดิต ออกมาทางไหนวะ หลบแล้วสวนหลบแล้วสวน โอเค น่าจะหมดละ พระเจ้า จะถาโถมกันขนาด
Look for the control room.
นี้
You'll need to rotate the structure to reach the cell.
กระทืบศพตรงนี้กันหาของกัน ต้องใช้ฟิว เอาจากข้างบนหรือเปล่าวะ ทางนี้ไปได้ปะ ไม่น่าจะได้ ฟิวนี่ถอดไม่ได้นะครับ นี่ก็ถอดไม่ได้ ต้องมีฟิว ผมจะไปเอาจากไหนอะ คิดก่อน มีทางไหนให้ไปอีกวะ ทางนี้กลับไม่ได้ละ มันเปิดไม่ได้อะ เฮ้ยอ๋อมันปลดล็อกแล้วว่ะ ปะโท ไอสัตว์ เหยียบแม่งเลยเหยียบ สู้อ่ะ โอเคสวยพลังชีวิต